1 ใน 3 ของคนเป็นฝ้าเป็นโรคซึมเศร้า นี่คือเรื่องที่เกิดขึ้นจริง และมีงานวิจัยออกมาแล้ว มีการทดลองจากคนเป็นฝ้า 264 คน อายุมากกว่าหรือเท่ากับ 45 ปี เป็นเวลา 10 เดือนเลยนะคะ แล้วก็ให้ทำแบบทดสอบดูว่ามีความซึมเศร้าหรือว่าวิตกกังวลอย่างไรบ้าง ผลออกมาว่ากว่า 30% มีภาวะซึมเศร้า กว่า 20% มีภาวะวิตกกังวล และมีปัญหาการนอนหลับที่ไม่ดีทำให้เกิดความกังวล ฟังดูแล้วเนี่ยอาจจะรู้สึกว่ามันไม่เกี่ยวกับการเป็นฝ้าเลยนะคะ งั้นอีกงานวิจัยเปรียบเทียบระหว่างคนที่เป็นฝ้าแล้วก็คนที่สุขภาพดี ผู้เข้าทดสอบ 254 คนแบ่งเป็น 2 กลุ่มที่เท่ากัน แล้วก็ทำแบบทดสอบแบบเมื่อกี้เลยค่ะ เขาก็พบว่าในกลุ่มที่เป็นฝ้ามีความซึมเศร้าและวิตกกังวลมากกว่าคนที่มีสุขภาพดี 2 แนวทางแก้ไขนะคะ อันแรกคือแก้ไขที่สาเหตุ ดูแลฝ้าให้ดีขึ้น เลือกครีมหรือเซรั่มที่มีส่วนผสมที่ช่วยเรื่องฝ้าตามงานวิจัย เช่น Kojic Acid Niacinamide Tranexamic Acid ครีมกันแดดเนี่ยกันแค่ UVA UVB ก็ไม่พอแล้วนะคะ นอกจากจะเป็น broad spectrum ต้องกันได้ถึง visible light tinted sunscreen ดีที่สุด อันที่ 2 แก้ที่ใจของเรา ปรับ mindset ของเรา ถึงแม้ว่าฝ้าไม่หายขาด แต่ก็ทำให้ดีขึ้นได้ ถ้ามีปัญหาเรื่องการนอนหลับ ลองมองหา L-theanine ที่จะช่วยให้สมองผ่อนคลาย คุณภาพการนอนหลับของเราจะดีขึ้น ลองดูกันนะคะทุกคน อุ๋มเองเนี่ยก็เป็นฝ้าแต่ไม่เคยถอดใจ เพราะทางออกของอุ๋มคือ Dr.Olivia ค่ะ